สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปจรีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนเรศวร ในการยกระดับการบริหารจัดการสินทรัพย์ระบบไฟฟ้า ด้วยการนำซอฟต์แวร์ที่มีมาตรฐานระดับโลกมาใช้งาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และเพื่อความมั่นคงของระบบการจ่ายไฟฟ้าค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA มหาวิทยาลัยนเรศวร และบริษัท ไอ บี เอ็ม ประเทศไทยจำกัด ร่วมประชุมโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการสินทรัพย์ระบบไฟฟ้า ด้วยการนำซอฟต์แวร์ Enterprise Asset Management หรือ EAM มาใช้งาน โดยมีนายวัลลภกิติวิวัฒน์รองผู้ว่าการสายงานปฏิบัติการ และบำรุงรักษา PEA เป็นประธานเปิดโครงการ ทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบัน PEA มีทรัพย์สินในระบบไฟฟ้าจำนวนมากเป็นมูลค่ากว่า สามแสนล้านบาท และมีทรัพย์สินบางรายการที่ต้องดูแลไม่ให้มีผลกระทบต่อการให้บริการในระบบไฟฟ้า ดังนั้น PEA จึงให้มหาวิทยาลัยนเรศวรเข้ามาเป็นที่ปรึกษาโครงการ เพื่อพัฒนาและวางแผนการบริหารจัดการสินทรัพย์ระบบไฟฟ้าขององค์กร รวมถึงจัดหาซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพเทียบเท่ามาตรฐานสากล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน มีการลงทุนที่คุ้มค่าหรือลดการลงทุนที่ไม่จำเป็น รวมทั้งเพิ่มอายุการใช้งานของสินทรัพย์ และลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ซึ่งโครงการนี้จะรองรับการปรับโครงสร้างองค์กรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการนำ PEA ก้าวไปสู่การเป็นองค์กร digital utility
การนำซอฟต์แวร์มาใช้เนื่องจากว่าเรามีสินทรัพย์จำนวนมาก เรามีข้อมูลจำนวนมากในระบบไฟฟ้า ซึ่งต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการบริหารจัดการสินทรัพย์ เพราะจำเป็นต้องมีซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อมาบริหารจัดการข้อมูล ข้อมูลจะมาจะนำมาซึ่งการตัดสินใจในที่สุด มีข้อมูลผ่านซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพทำให้เราตัดสินใจในการที่จะลงทุน ในการที่จะบำรุงรักษา สุดท้ายเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับกฟผนะครับ ในด้านการใช้จ่ายที่มันเหมาะสม แล้วก็ ระบบไฟฟ้าที่มันมั่นคงแข็งแรงกับประชาชนครับ
เราจะทำให้เห็นว่า Asset ตอนนี้ปัจจุบันมีอะไรบ้างนะครับ การที่เราจะ ใช้เงินหรือว่าการซ่อมบำรุงนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็ค่าใช้จ่าย ในการซ่อมบำรุงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงเราจะมองภาพว่าในการที่จะต่อไปอนาคตนะครับในการวางแผน ที่จะแก้ไขอย่างอย่างในปัจจุบันเราพบว่า อุปกรณ์บางอย่างบางชิ้นนะครับเราเราเราเปลี่ยนตามระยะเวลา ซึ่งตรงนี้ โปรแกรมสามารถที่จะเข้ามาช่วยในแง่ของการ maintenance ตัวนี้ได้ครับ
สำหรับแนวทางการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนเรศวรจะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การศึกษาและประเมินขีดความสามารถในการบริหารจัดการสินทรัพย์ ขั้นตอนที่ สอง การออกแบบและจัดทำข้อกำหนดทางเทคนิคสำหรับระบบบริหารจัดการสินทรัพย์องค์กร และขั้นตอนที่ สาม การศึกษาซอฟต์แวร์ EAM และการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่บุคลากรของ PEA โดยมีระยะเวลาดำเนินงาน สองร้อยสี่สิบ วัน คาดว่าจะสามารถกำหนดขอบเขตงานหรือ ที โอ อาร์ ในการจัดหาซอฟต์แวร์ได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ และจะนำเสนอผลการศึกษาที่ได้รวมถึงจัดการฝึกอบรมภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการประกวดราคา และเริ่มใช้งานซอฟต์แวร์ได้จริงภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เมื่อ PEA มีระบบซอฟต์แวร์ที่มีมาตรฐาน ก็จะทำให้การบำรุงรักษาระบบไฟฟ้านั้นง่ายขึ้น ส่งผลให้ทรัพย์สินที่มีอยู่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และค่าใช้จ่ายโดยรวมก็ลดลงอีกด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ